ค่ะ ชื่อลิลลี่ชัชนาสรรัตนสกุลนะคะ ก่อนหน้าที่ย้อมนะคะ ผมมันไม่สม่ำเสมอ มันเหมือนทางม้าลายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โคนยาว ผมก็แห้งๆเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่งได้ลองครั้งแรกก็รู้สึกติดใจแล้ว เพราะว่าเม็ดสีเขาติดดีมากเลย มันแป๊บเดียวเองแค่ลงสีไปก็เห็นสี เห็นสีแบบว่าแล้วก็ได้ตรงตามที่เราที่เราต้องการในภาพเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบแล้วก็ใช้แล้วผมมันไม่แห้งเสีย ประทับใจมากเพราะว่าเขาใส่ใจทุกรายละเอียดมากเวลาว่าผมสภาพเป็นยังไงก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกขั้นตอนเขาจะจับเวลาเป๊ะจะแบบว่าดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบสีเขียวหม่นอยู่แล้วเราไม่ชอบสีออกเหลืองๆส้มๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนเปลี่ยนสีผมบ่อยเหมือนกันก็เลยอยากลองสีออกเขียวๆบ้างเพราะปกติย้อมที่ไหนนะถ้าออกมาไม่เคยได้เขียวถ้าเขียวก็คือแบบ มันเขียวแบบ บอกไม่ถูกอะมันเขียวขี้ม้าเขียวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สวยเออก็เลยเนี่ยพอมาทำเออถูกใจมันจะออกเขียวๆเหลืองๆหม่นๆชอบ เดี๋ยวมีแผนหน้าว่าจะเปลี่ยนสีใหม่เดี๋ยวต้อง <laughs> ต้องใช้ของ l'angel ดู